สวัสดีครับ วันนี้มีตัว สอง ดอก สอง จุดมารีวิวนะครับ มี point ในตัวอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด point ครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย point ครับ อาวุธนะครับ อาร์คคิดนี่ครบนะครับตัวนี้ อันนี้อาร์คครับ อาร์คทอง เจ็ด วัน นี่คิดครับ อาร์คคิดครบครับตัวนี้ นี่สไนเขียวนะครับ สไนก็ สไนทอง สิบเจ็ด วัน ตัวนี้มีทั้ง เอ็ม สองร้อย แล้วก็บาเลตเลยนะครับ ทั้ง เอ็ม สองร้อย และบาเลตครับ ครบเลยครับ ลูกซองนี่ครบหมดนะครับ ลูกซอง นี่ครับ ครบหมดจริงๆ ส่วนพกนี่เยอะครับ นี่ครับ เยอะมาก พกบอมโม่ก๊อกครบหมดครับ ตัวละครก็ นี่ครับ ไอเทมนี้อย่างละวันนะครับแค่นี้ มาดูฉายาครับ ฉายานี้ขาดคุมกับระเบิดสองช่องนะครับ ครับตัวนี้เป็นตัวของพี่นายนะครับ เพิ่งยืนยันเมลของพี่นาย เอาเมลกับพาสเมลไปเปลี่ยนพาสเป็นของตัวเองได้เลยครับ